สวัสดีครับ พบกับ กิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กริชพลเดชวิสัย ที่นี่พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลกหนาวนะครับ ผมก็จะใส่เสื้อหนาวทุกคลิปเลย เอาออกมาจากตู้นะครับ ประมาณ 20 ตัว จะใส่ ตัวละคลิปตัวละคลิปนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บก็จะไปเก็บ ในถุงปุ๋ย เพื่อที่จะเอาไปบริจาคหรือเอาไปขาย ตัวละ50 บาท ตัวละ100 บาทในงานลอยกระทงนะครับ เพราะว่า ก็คงจะไม่ได้ใส่แล้วครับ ไม่ใช่ว่าตายนะ ก็คงจะไม่หนาวแล้วล่ะครับ แล้วมันก็ ไว้ในตู้นะ เป็นปีไม่เคยออกมาใช้เลย มันทำให้กินพื้นที่ตู้นะครับผม วันนี้เป็นเรื่องตลกให้ฟังนะ มันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะ แม่งโคตรน้อยเลย10 คนเองนะ เดี๋ยวนี้มันหากินกันง่ายนะทำมาหาแดกง่ายเหลือเกิน มี10 คนเองแล้วก็ออกข่าวว่าจะไปยื่นหนังสือ ที่พรรคก้าวไกล เพื่อที่จะลาออก จากการเป็นสมาชิกพรรคผมฟังแล้วผมก็งงๆไว้ตอนแรกนะ ที่มีข่าวมาเขานัดสื่อมวลชนไป ฟังแถลงข่าวไปอะไรด้วยนะสื่อมวลชนก็ไป ไม่รู้ว่าใครแถลงก็ไปก็ไปแม่งซะอย่างนั้นแหละ แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหม มันมีคนประมาณ10 คนเองอะ แล้วมันบอกว่ามันจะลาออก จากสมาชิกพรรค ก้าวไกลให้การลาออกจากสมาชิกนะพิมพ์หนังสือ นะ ลาออก บอกชื่อนามสกุล แล้วก็ส่งไปที่กกต.ก็ได้ หรือส่งไปที่พรรคก็ได้ แต่ทางที่ดีส่งที่กกต.กกต.ใกล้บ้าน ถ้าอยู่กรุงเทพก็ส่งในกรุงเทพถ้าอยู่ต่างจังหวัดกกต.เขาก็มีทุกจังหวัดส่งไปแล้วก็สำเนาส่งไปให้พรรค ในทะเบียนพรรคเขาก็จะคัดชื่อของเราออก อ่ะ หรือไม่ก็กกต.เขาก็รับเรื่องไว้เขาคัดชื่อของเราออกก็เท่านั้นเอง การไปลาออกจากสมาชิกพรรคไม่เห็นต้องไปที่พรรคก้าวไกลเลยก็ไม่เข้าใจจะไปทำไมวะ ก็งงงงงงแรกนะพองงงที่สองก็มาแถลงข่าว <laughs> พูดจาว่าที่ลาออกจากพรรคก้าวไกลก็เพราะว่า สมาชิกสสพรรคก้าวไกลทำเสื่อมเสีย ก็อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่น ไอ้สส ที่ไปคุกคามทางเพศนู่นนี่นั่นเอ้า ไอ้เวร คือเขาขับออกจากสมาชิกเขาขับออกจากสมาชิกพรรคไปแล้วไงตอนนี้เขาหาพรรคอยู่เว้ย ถ้ามึงจะไปเอาเรื่องนะมึงต้องไปหาทุกพรรคเลยนะ ที่จะรับสองคนนี้เขาเป็นสมาชิกอ่ะไม่ใช่มาหาพรรคก้าวไกล งงง แล้วไงต่อ เขาก็บอกว่า เขา อยากให้พรรคก้าวไกล ยืนหยัดเป็นตัวแทนประชาชนเหมือนที่เคยได้หาเสียงว่าเอ้ามึงจะลาออกจากพรรคแล้วมึงจะไปยุ่งอะไรกับพรรคเขาว่าเขาจะยืนหยัดไม่ยืนหยัดอ่ะ ก็ไม่เข้าใจมานี่ไม่ได้โจมตีพรรคนี่มันโจมตีพรรคมึงฟังปากกูนะมึงทำอย่างนี้มึงโจมตีพรรค เข้าใจไหม <laughs> แต่เพื่อให้พรรคก้าวไกลรักษาความดีรักษาคุณภาพ ความเป็นก้าวไกลตลอดไปเขารักษาอยู่แล้วถ้าเขาไม่รักษาเขาไม่ขับออกจากพรรคหรอก นะอยากให้พรรคเพื่อก้าวไกลไม่มีเรื่องเสียหาย ที่ผ่านมาเมาแล้วขับเขาก็ลาออกไปแล้วไง คุกคามทางเพศเขาก็ขับออกไปแล้วไง แล้วยังไงต่อวะแล้วมึงจะมาลาออกทำไมวะ ในเมื่อเขาก็ทำตามที่มึงต้องการหมดทุกอย่างแล้วไง เอาก็พูดพูดพูดแล้วไงอ่ะ ก็คนที่น่าจะด่านะคือใครหรือเปล่า คือตัวผมเนี่ย และเกลือคนที่ไปฟังมันเนี่ย คือไม่รู้มันฟังทำหอกอะไรก็เราก็ไม่รู้เสียเวลาไปนั่งฟังมัน นะสรุปแล้วยังไงอ่ะ สรุปแล้วไอ้คนที่พูดอ่ะแม่งใส่ เสื้อคล้ายๆผมเนี่ยนะแล้วแม่งก็ใส่แมสนะแล้วแม่งก็ใส่แว่นนะ แล้วก็ดูไม่รู้ว่าแม่งเป็นใครนะ มันเหมือนกับว่าแม่งจะไปปล้นธนาคารอ่ะ ใช่ป่ะ คือมันไม่เปิดเผยตัวว่ามันเป็นใครแล้วปรากฏว่าเขาขอดู ใบสมัคร ขอดูบัตรสมาชิกพรรคแม่งไม่มี แม่งก็โง่นี่โง่บรมมาโง่เลย คือ ไม่มีใครเขามีบัตรสมาชิกพรรคหรอก ถ้ามึงเป็น ปีละ100อะนะ ถ้ามึงเป็น ตลอดชีพ 2,000 อาจจะได้บัตรสมาชิกพรรคนะแต่ปีละ100เขาไม่ได้ทำหรอกเพราะว่าบัตรใบหนึ่งเนี่ยแม่งเป็นร้อยแล้วรู้เปล่า ไอ้ที่ทำให้มึงเนี่ย เขาไม่ทำหรอกแต่มึงตกใจอ่ะมึงไม่ได้เตรียมมามึงไม่คิดว่านักข่าวเขาจะถามไงขอดูบัตรมึงก็ตกใจมึงก็ มึงบอกไม่มี ไม่ได้ไม่มีก็แค่นั้นเองมึงก็มั่วไปสิ เนี่ยผมเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยผมนายนี่นายนี่มึงบอกชื่อนามสกุลมึงก็ไม่กล้าบอก ผมนามชื่อนามสกุลนี้ นะเป็นสมาชิกพรรคผมสมัครไปตรงนี้มันบอกมันสมัครทางออนไลน์โอ้มันอย่างนี้ก็มีด้วยว่ะมึงสมัครทางออนไลน์เอาแล้วมึงจะมาลาออกยังไงวะหนังสือลาออกแม่งก็ไม่มีอ่ะ กูก็งงไปแล้วก็ไอ้พรรคก้าวไกลแม่งก็ส่งคนมารับหนังสือนะเว้ย โอ้ก็ดีนะ ปรากฏว่าผมจะบอกให้นะครับ คือให้มึงศึกษาทั้งใหม่นะเอานี้ก่อนคนที่จ้างมันก่อน คนที่จ้างมันหาให้คนให้เนียนๆหน่อยติดต่อผมหลังไมค์มาได้นะถ้าจะทำเรื่องราวพวกนี้นะถ้าจะไปร้องใครไปอะไรใคร ไปทำลายพรรคเขาไปติดต่อผมมาผมมีทีมงานแต่ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเขานะมันมีทีมงานและทำเนียนด้วยแล้วก็เงียบ ปิ๊บเลยเอาของจริงตัวจริงเสียงจริงเลยมามันมีวิธีการแต่มันต้องจ้างแพงหน่อยนะ ไม่จ้างถูกๆแบบนี้ไม่เอานะเขาไม่ทำให้เพราะมันต้องเตรียมเอกสารเตรียมอะไรให้มันดูจริงจังดูขึงขังจะเอาคนที่ พูดแบบเอาระดับไหนอะได้เลยพูดไปแบบให้ร้องไห้เลยเสียใจ ว่าพรรคก้าวไกลไม่น่าทำอย่างนี้เลยเสียอกเสียใจ หรือถ้าจ่ายหนักหน่อยนะก็ถึงขั้นตบกระบาลตัวเองเอาหัวโขกรถ ว่าแบบโอ้โหแบบทนไม่ได้พรรคก้าวไกลเป็นอย่างนี้ มามึงมาจ้างกูเนี่ยเดี๋ยวกูส่งทีมงานไปแต่ผมไม่ได้ทำนะแต่ ผมอยู่ในสายโจรสายเทาอยู่แล้ว มีคนทำวันนี้ผู้ที่เขาเป็นดาราเก่า แต่ก่อนผมคบกับเพื่อนผมพวกแก๊งผมมันเป็นพวกรูปหล่อกระดอหอมพวกดาราหนัง บางทีก็นั่งกินเหล้ากันอยู่เนี่ยพอเช้าไปมันก็ไปเป็นเจ้าเมืองละมันแสดงหนังจากวงอะ ไปเป็นเจ้าโอ้โหเต็มยศเลย นู่นนี่ นู่นนี่แล้วตอนเย็นก็มานั่งกินเหล้าเมาอย่างหมา <laughs> ผมเอ้า จะเล่าให้ฟังเพราะทำอะไรมันต้องเนียนหน่อยครับ แล้วนักข่าวเขาไม่ได้จับฉลากมาได้นะเขาบี้บี้บี้มึงจบเลยไงท้องมึงไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลแต่มึงจะมาลาออกจากสมาชิกพรรคก้าวไกลอันนี้มึงเข้าข่าย fake news นะเว้ย จะบอกให้ แล้วมึงบอกว่ามึงเป็นตัวแทนมึงเป็นตัวแทนใครอ่ะเขาจะมาลาออกมึงก็เอาใบลาออกมาให้หมดสิมี1,000 คน มี50 คนมี100 คนมี1,000 คนมึงเอาใบลาออกมาให้หมดสิ เอามาเนี่ยแล้วก็มายื่นให้เขามึงมาประกาศว่าลาออกลาออกประกาศยังไงวะคือแม่งไม่เนียนอ่ะ ไม่เนียนมึงต้องอย่างนี้เว้ย ไม่ได้ลาออกเดบอกว่าผมเป็นตัวแทนของด้อมส้ม ในกลุ่มผมตั้งชื่อมาเลย เดี๋ยวกูคิดชื่อให้ก็ได้มึงเอากลุ่มมาเลยด้อมส้มเพื่อความยุติธรรมก็ได้ ด้อมส้มเพื่อ ปกป้องประชาธิปไตยก็ได้เอาอะไรดี ด้อมส้ม เพื่อ ต่อต้านคุกคามทางเพศนะเดี๋ยวตั้งชื่อให้มึงจะเอาอะไรเดี๋ยวกูตั้งให้ ผมก็มาในนามของกลุ่มผมนะครับกลุ่มผมก็มี ประมาณ500 คนนะครับ ชื่อว่ากลุ่มด้อมส้ม ต่อต้านเผด็จการนะครับผมก็จะมา ก็ไม่ได้มายื่นหนังสืออะไรหรอกครับก็จะมา ส่งข่าวสื่อข่าวไปถึง ผู้บริหารพรรคก้าวไกลส่งข่าวไปถึงคุณชัยธวัฒน์ ว่าสิ่งที่พวกคุณทำ พวกสสคุกคามทางเพศพวกสสเมาและขับพวกนู่นพวกนี่พวกนั่นน่ะ มันไม่โอเคขอให้ท่าน ปรับปรุงอะไรดูแลจัดอบรมแล้วก็ว่ากันไป ก็จบเอ้ยมันต้องเนียนอย่างนี้ดิว่า ไอ้ห่ามึงทำไม่เนียนมึงก็เป็นตัวตลกเป็นขำๆมาว่าหรือว่าพรรคก้าวไกลไว้จ้างมึงมาเว้ย เออ พรรคก้าวไกลจ้างมาเปล่าวะ อ่ะเหมือนกับจ้างมา ให้มาด่าเงี้ยแล้วก็ให้งานแตกอย่างเงี้ยหรือเปล่าวะโอ้โหเดี๋ยวนี้มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเมืองบ้านเรานี้ ก็คือเรื่องที่ผมอยากจะบอกแล้วก็อยากจะขำแล้วก็อยากจะตบกระบาลตัวเองว่าไปทนฟังแม่งพูดตั้งหลายนาทีได้อย่างไรครับ <laughs> อ้าวแล้วครับมาซื้อหนังสือผมดีกว่านะครับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้นะ เป็นหนังสือซึ่งผมเขียนเอง เขียนขึ้นมาเอง แล้วก็รวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดสายมูเตลูใส่ไปในนี้ครับขายราคา290 บาทนะ เอาไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้กับหมาจรจัดครับ ซื้อเยอะๆนะครับถ้ามีเงินก็ช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุนครับ10 เล่ม20 เล่ม50 เล่ม100 เล่มเพราะเงินมันจะได้เข้าเยอะๆปี 2567 นี้ผมจะต้องขายให้ได้ 10,000 เล่มนะครับตอนนี้ผมมีที่ปรึกษาเป็นอาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับจะทำการตลาดให้กับผมครับผม นะติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิตพลเด่นวิสัยทางไลน์และก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ ก็ติดต่อเข้ามาช่วยซื้อหนังสือด้วยนะครับหรือจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลเป็นเงินก็ได้นะครับ50 บาท100 บาท200 บาทก็เป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยจริงๆครับผมพูดจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึง1 นาทีเอง นะมีสินค้าเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะกล้วยตากบางกระทุ่มครับ กล้วยตากซึ่งเป็นกล้วยตากที่อร่อยที่สุดในโลก แล้วก็ ผมได้ฉายาจากวันอยู่บำรุงว่ายูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก อ่ะผมภาคภูมิใจมาก มากจริงๆในคำคำนี้นะครับ ขอท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ